สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทินสวรรค์เนาะ
ท็อป ทินสวรรค์
มื้อนี้มาหยังนะบน
มื้อนี้ก็ สิมาเลาะตลาดเนาะมาซื้อกับข้าว
มาซื้ออาหารพี่น้องอยู่ตลาดแลงเนาะซึ่งเป็นตลาดอัน
แม่น
แลงของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องตลาดสามัคคีไซอยู่ในตัวเมืองนครไกรสอนนี่แหละเดี๋ยวไปติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆอยู่ในตลาดเนาะ
ไปกันเลยพี่น้อง
ไปเฮาไปนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตลาดแล้วทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศยามแลงตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงพี่น้อง ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องคนก็สิบ่หลายปานใด น้ำพ้นเป็นคนย่างไปก่อนถ้าดอนนั่นเป็นคนจับกล่อง อาหารการกินหลายๆพี่น้องเนี่ย หมกม่วงกระซ้อใหญ่แหละเนาะ ไข่มดแดงพี่น้องเนี่ย แมงจีนูน มีไปเลยนะแมงขนูนเนาะ หมกม่วงทุกคนตรงนี้ หน่วยใหญ่ๆ ฮะ ย่างไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าเครื่องเงินเครื่องคำก็มีนะพี่น้อง <laughs> ที่แต่บ่มีเงินซื้อเนาะ หลากหลาย มื้อนี้วันพัก ผ่อนกับคนกะ หลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเด้อบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง เมื่อกินแลงเนาะ ผักบัวผักหอม หลายหลายเลยพี่น้องอาหารการกินถูกๆเนาะ เป็นมะเขือ อาหารสุกอันนี้ น้ำพ้นม่วงๆไปก่อนแหละ สมปลา สมปลาตอน อันนี้ก็คือแจ่วสุกี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แจ่วสุกี้เนาะแจ่วซินดาดแจ่วหมูกระทะหั่นแหละพี่น้องอันเดียวกัน
มาเอาเด้อผสมดีเด้อ
ปลาสมสมปลาเนาะ
ดู
พงเท่าใดเอ้ย
ทงซาวทงสิบ
โอ้ ปลาโซนนี่เพิ่นขายประเภทปลาได้พี่น้องประเภทปลานิ่นเนาะปลากระสัง ประเภทปลานิ่นส่วน ยามแลงๆคนหลายเนาะ ยามแลงๆคนหลายหลายเนี่ยตอนนี้ก็5 โมงปลายแล้ว ผักหญ้าคาเคียงโอ้หมักแตงหมักถั่วผักบงพี่น้อง เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆแล้วเฮาจังว่ากันสิซื้อหยัง ประเภทผักหลายหลายเลยพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้งเนาะ ไผก็ปลูกผักปลูกหญ้า ผักก็ราคาบ่แพงปานใดดอก เพราะว่ามันคนขายหลายเนาะ ปลูกกินเองก็มีแน่ มันช่วงนี้อาหารการกินก็สิถูกแน่ มันเป็นฤดูแล้งแล้วไฮ่แล้วนา พี่น้องเขาเจ้าก็สิพากัน อันนั้น ขนม อันน้ำเต้าหู้เบิดแล้วว่ะ ฮะ ไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งซี้นเด้ ไปซื้อซี้นซื้อเนื้อมาทางพี้ ปลาดุกหอย โซนนี้เพิ่นก็สิขายประเภทเนื้อเด้อพี่น้อง ซี้นหมู ซี้นงัวเนาะ นี่ รู้สึกว่าคนกะอันนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ไปเบิ่งซี้นงัวกันมา ไปพี่พอด เบิ่งซี้นก่อน ฟ้ามื้อนี้มาค่ำเนาะ ขายจนสิเบิด โลเท่าไหร่ซี้นเนี่ย ฮะ โล 90 บ่ เออ อันโตเกรด 2 มันเบิดบ่โตน่ะ โตโลน่ะ ไปเบิ่งฮ้านนั่นก็ได้ ไป พี่มาเบิ่งฮ้านนี่ก็ได้ โลเท่าใดก็เป็นนี่ 80 ก็บ่ได้บ่ มาตัวนี้นี่เด้อซะ เออ มันเย็นเนาะ มันคือเย็นเนาะนะ เออ ถ้าโลหนึ่ง 85,000 กีบพี่น้อง 250 บาท เออ เอาให้ในโลหนึ่ง ซี้นงัวแพงๆ เด้อพี่น้อง โลหนึ่ง 250 บาท แม่ค้ากำลังติดอยู่ตอนนี้ เพิ่นเอาเงินให้แล้วแนะนำเงินแล้วนะ 85,000 กีบ ตื่มพี่ไอ้เนี่ยแล้วนะ แม่น้ำพ้นจ่ายเงิน นับเงินเป็นอยู่บ่เนาะ ไปได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิไปซื้อปลานิ่นก่อนพี่น้อง ปลาโซนนี่ขายประเภทอาหารทะเล กุ้งพี่น้อง โลละ300 บาท เดี๋ยวพ่นซื้อซอยแล้วนี่ โอ้ยขายได้บาทหนึ่งเด้อ ซื้อปลานิ่นก่อนทุกคน เออโตพอดีปีกนะเอื้อเด้ เดี๋ยวตัวใหญ่ตัวนี้ จะติดบางตัวใหญ่นะมันเท่าไดเอื้อแล้วก็เติมตัวน้อยใส่อีกตัวหนึ่งเออติดบางดูตัวนั้นเท่าไดนะ นี่นะตัวน้อยๆเนี่ยเอื้อ ซ้ำปิงเท่านึงเออบางดูเท่าไดนะ เออเอาเลย ตัวใหญ่นะตัดเป็นตอนตัวน้อยนะเอาขอยสิไปอันนั่นไปเผา เออ 30,000บ่30,000ผู้เดียว100 บาทพี่น้อง
จ่ายเงินแล้วพี่น้อง30
มาได้ป่า น้ำพ้นได้ป่าก็ได้ สี่ ขอบใจเอื้อย ย่างซื้อไปเลย ไปซื้อมาก็ซื้อผู้ให้ยายเฒ่าก่อน เมื่อหานอ้ายนี่ก็ได้อ้ายซื้อผู้แน่ มาแก่อยู่บ่จะว่าแก่แห้งบ่
เออว่า
เออมันแก่มันก็บ่ได้แล้วเนาะเขียวบ่ได้แล้วเนาะ
ทำมา
โอ้ยบ่ได้สาขั้นต่ำ <laughs> ขนาดซื้อมามื้อนั้นยังเขียวบ่แล้วเอาผู้นี่ก็ได้ มา 2,000 บ่
เออ
สามารถหาได้บ่ กับสีเสียนนี่ก็ได้ หาตัวหนาเกี้ยงๆให้เฮาแน่ หนาเกี้ยงหนาเกี้ยง เพิ่นอยากเลือกแน่ใด เพิ่นอยากเลือกแน่ใดคุณยายอยู่เฮือนเออค่ากะลีเท่าใดน่ะ
8,000
นี่เพิ่นเอาเออให้ละ หมากคู่ที่เสียซื้อมาให้คุณยายอยู่เฮือนทุกคน 25 บาทป่ะ ใจเด้อขอบค่ะ ไปเพิ่นยางซื้อไปเลย ในโซนไหนนี่เพิ่นสิขายเสื้อผ้าทุกคนประเภทเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเนาะ อ่อนอยู่บ่เอื้อย เนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งหมากให้ยายก่อนเด้อบัดนี้ ตัวนี้คือสิอ่อนตัวน้อยๆนี่ หน่วยเท่าใด หน่วยละ5 บาท โอ้ย ซื้อมาให้เราหัวนี่อันนี้เอา4 หน่วยนี่ 4,000 ซื้อมาเพิ่นก็เคี่ยวบ่ได้คือเก่าแล้วมันอยากแก่ซื้อมาให้เราเบิ่งซื่อๆเอาส่ำนี้ก่อนก็ได้ เอาเงินให้เราหน่อยฝน4 บาท ถ้าสิซื้อหลายมันแก่เฮาข่อยซื้อมาให้เรามื้อน่ะหาหน่วยเราก็ยังเคี่ยวบ่ทันเบิด ไปบัดนี้ ได้แล้วขนมคุณยาย ย่างย่างไปหน้าเลย เครื่องสำอาง ฮะ ยาสมุนไพรพื้นบ้านก็มีเด้อทุกคน ยาสมุนไพรพื้นบ้านลาวปะ ย่างย่างย่าง รู้สึกว่าตลาดอยากบางกว่าฟ้าโซนในขายปลาน้ำคลองเลยพี่น้อง ตัวบ้างใหญ่ๆ อ่า
มีไหน
น้ำพ้นถา
ที่ดันยางมาทำกัน
ฮะ โซนเบื้องนี่พี่น้องเพิ่นสิขายประเภทปลาน้ำคลองเด้อพวกนี้ ปลาโจกปลาในปลาตองเนาะ ปลาเคิ่งปลาตัวบางใหญ่ๆเลยพวกนี้พี่น้องปลาสะอ่อน เล่น เขือเทศหน่อย กล้วยน้ำว้า เสื้อผ้าเล็กน้อยพี่น้อง เถิง เค้กน้อย ฟ้าคำแหละพี่น้องประมาณ6 โมงแหละตอนนี้ก็ได้ ของดินเล็กน้อยกันหลาย บ่อยากได้ครับ
บ่ได้นั่งเด้อ สิเมื่อพี่น้องซื้อเครื่องแล้วแล้วเนาะ สิกลับบ้านแล้วนี่พี่น้อง ยามตะแลงตลาดยามแลงก็คนหลายๆพี่น้อง รถจอดจนอั้นกันเนาะมื้อนี้ สะดอนขับรถ สาวดอนขับรถมื้อนี้ นี่ก็ประมาณ
ประมาณ 6 โมงแล้ว
6 โมงเนาะ เอามาฮอดตลาดกะ 5 โมงแล้วเนาะพี่น้อง ราวๆ 6 โมง ราวๆ 6 โมง กะสิเมือไปฮอดพุ้นประมาณ 6-7 โมงนี่เนาะ 6 โมงครึ่งก็ฮอดแล้ว บ่ไกลปานใดดอก ไปเลย
พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ใส่น้ำฝนได้หยังแหน่
ได้ซี้นหมูแล้วกะ
ได้ซี้น โอ้ย บ่แม่นซี้นหมู ซี้นงัวโลหนึ่ง
ซี้นงัว
กับปลานิลพี่น้อง ปลานิลโลหนึ่ง แล้วกะ
ได้กล้วยนำ
กล้วย กล้วยหวีหนึ่ง
แม่น แล้วกะได้หมากได้พลูแม่ย่านำ
มาฮอดพอดีค่ำเนาะ เพราะว่าเฮาไปกะ 5 โมงปลายเลยทุกคน ดึงเหียอีก โอ้ย
พี่น้องสังเกตนะ เพิ่นว่าตอนไปนะใส่เสื้อสีขาว ตอนมาใส่เสื้อสีดำ
เอา ปิดคลิปเนาะ เอา โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ฝากกดติดตามช่องท็อปถิ่นสวรรค์นี่เด้อ
พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะน้ำฝน
แม่น
ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี
บ๊ายบาย
มือค่ะถือเครื่อง